Life begin with new Mazda ทู Mazda สอง ใหม่ สตาร์ทชีวิตท้าทายไม่ใช่เด็กๆ
วันนี้เต้ยกับออมมีเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่วัดค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะวัดจริงๆค่ะ ถ้าอยากรู้เนี่ยตามไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ซี ไอ ดี ไอ ชนาพัฒน์เป็นสถาบันออกแบบ สอนโดยอาจารย์ชาวต่างชาติ และใช้หลักสูตรจากสถาบันชื่อดังจากอิตาลีค่ะ เปิดสอนอยู่ภายในวัดธรรมมงคล ซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งโดยเริ่มต้นมาจากดำริของพระเทพเจติยาจารย์เจ้าอาวาสวัด ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและส่งเสริมอาชีพของคนไทย โหต้องยอมรับในความคิดของพระคุณเจ้ามากๆเลยนะเนี่ยเราสร้างสรรค์แล้วก็แปลกใหม่มากเลยค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนออกแบบจากสถาบันที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแพงๆไปเรียนถึงอิตาลีด้วยค่ะ อ้าวออมยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะ
เฮ้ยเต้ยอย่าบอกว่าเรียนตั้งนานแล้วไม่ได้ล็อกรถนะ
ล็อกดิแต่ที่เห็นเปิดประตูรถได้เลยแบบเนี้ยเพราะว่ารถของฉันอะมันมีระบบกุญแจอัจฉริยะ นี่แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆอ่ะก็สามารถเปิดล็อกแล้วก็ปิดล็อกได้เลยด้วย แถมนี่เวลาจะสตาร์ทนะ ก็แค่บิดปุ่มสตาร์ทเท่านั้น เป็นไง เลิศปะ
เฮ้ยเลิศอะฉันขอลองขับหน่อยได้ปะอยากขับรถดีไซน์สปอร์ตสำหรับคนวัยเราแบบนี้มานานแล้วอะ
เอาดิ นี่ ผ่อนให้ด้วยแล้วกันนะ
เฮ้ย